สวัสดีค่ะผู้ปกครองอนุบาล1/3นะคะเป็นสัปดาห์ที่3แล้วนะคะที่เราสอนออนไลน์นะคะสัปดาห์นี้ก็นักเรียนก็ยังมีความพร้อมอยู่นะคะบางคนก็ไม่งอแงแล้วนะคะบางคนก็ สนใจนะคะการเรียนขึ้นเยอะนะคะการเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ว่าให้ทำท่าทางประกอบนะคะง่ายๆนะคะให้ทำตามคุณครูนะคะคุณครูจะทำให้นักเรียนดูและนักเรียนก็ทำตามนะคะท่าแรกนะคะขนมจีบซาลาเปา ข้าวต้มมัด ขนมจีบซาลาเปาข้าวต้มมัดทำได้ไหมคะเด็กๆทำได้ไหมคะยากไหมคะไม่ยากนะคะทำไปนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะนักเรียนก็ค่อยปรับไปเองได้นะคะ ตั้งการยกมืออะไรนะคะทุกๆอย่างนะคะเด็กก็มีความพร้อมแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะคุณครูก็มีเกมนะคะเกมหาของตามคำสั่งนะคะสนุกมากเลยค่ะเด็กๆอยากเล่นไหมคะ อยากเล่นไหมคะเด็กๆอยากเล่นนะคะอ้าวเดี๋ยวคุณครูจะมีเกมนะคะมีเกมนะคะเกมนะคะ หาของตามคำสั่งนะคะเกมหาของตามคำสั่งนะคะ นักเรียนดูก่อนนะคะเดี๋ยวนักเรียนก็ เป็นเกมนะคะเอา ค่ะ ภาพแรกคือ ภาพอะไรนักเรียนไปหาดูสิคะไปหาดู เอาแล้วนักเรียนก็ไปหยิบมานะคะแล้วก็ชูให้คุณครูดูซิ ว่าเป็นภาพอะไร ภาพแรกนะคะภาพต่อไป ภาพต่อไป ภาพอะไรคะนักเรียนดูซินักเรียนไปหาดูซิเจอไหมเอ่ยเจอไหมคะหยิบขึ้นมาชูให้คุณครูดู ภาพต่อไป ภาพต่อไป ภาพต่อไปเป็นภาพ อะไรคะช้อนกับส้อมนะคะนักเรียนไปหาเลยค่ะไปหามาแล้วก็ชูให้คุณครูดูนะคะชูให้คุณครูดูด้วยนะคะ เป็นภาพอะไรนะคะเอาภาพต่อไป เป็นภาพอะไรคะของใช้เด็กๆที่เด็กใช้อยู่ประจำเลยภาพอะไรคะ ภาพอะไรเอ่ยไหนบอกคุณครูสิคะ ต่อไป เอาภาพต่อไป เอ๊ะนักเรียนไปหาที่ไหนเอ่ยภาพนี้เป็นภาพนี้ไปหาที่ไหนคะไปหาที่ไหนคะ นักเรียนไปหามาแล้วนักเรียนช่วยคุณครูดูด้วยนะคะว่าเป็นภาพอะไรนะคะ เกมสำหรับเกมหาของตามคำสั่งนะคะนักเรียนหาถูกไหมคะ นักเรียนหาถูกนักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะนักเรียนสามารถ ไปหามาได้นะคะรู้แล้วว่าของนี่วางอยู่ที่ไหนนะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ช่วยพัฒนาด้านสติปัญญาในเรื่องปฏิบัติตามคำสั่งผู้ปกครองสามารถฝึก ให้เด็กหยิบของใช้ต่างๆด้วยตนเองได้ในชีวิตประจำวันสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ เด็กๆเก่งมากนะคะ สวัสดีค่ะ